สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปการพยากรณ์ดวงรายเดือนในเดือนนี้ก็เป็นของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นของท่านที่เกิดราศีธนูหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ลัคนาธนูนะคะ ชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ หรือไม่ก็สามารถจะดูทั้งสองคลิปได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือว่าเป็นราศี แต่ก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาละเริ่มกันเลยเนาะ มาดูซิว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ พอจะมี มีข้อมูลอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับคุณธนูมาบอกกันบ้าง โดยภาพรวมนะคะในเดือนนี้เนี่ยมองถึงเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างชัดเลย ตัวเองเนี่ยเป็นสี่ถ้วย มันมีความเบื่อค่ะ เบื่อ เซ็ง แล้วก็ห้าดาบห้าไม้ มันก็เป็นเรื่องของอารมณ์เช่นกัน แต่มันเป็นอารมณ์ที่ ร้อน หัวร้อน เอ่อ คิดบวกค่ะ พร้อมบวกมาก <laughs> ร่างกายต้องการปะทะเหลือเกินในเดือนนี้ เอาเป็นว่าเรื่องของอารมณ์นะคะในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใครแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ร้อนเข้ามาด้วยเหมือนกัน ประคับประคองให้ดีนะคะ มันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ มันไม่ได้เป็น ผลดีกับตัวคุณเลย เลี่ยงได้เลี่ยงเนาะ ตัวตนนะคะ อย่างที่บอกแหละว่าสี่ถ้วยเข้ามา มันคือ มันคือการเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ มันไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครเท่าไหร่ เห็นไหมคะเนี่ยเขาใส่หูฟังแบบนี้ หมายความว่าเขาพอแล้วค่ะ พอที่จะฟังปัญหาจากคนอื่น พอแล้วที่จะฟัง สิ่งที่มันไม่ค่อยบันเทิงใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งกับคนภายนอกสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่วายเนาะที่จะมีใครเขายังมาวุ่นวายไปบ้าง <laughs> ไปบ้าง ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งคือว่า เราเก็บตัวเงียบๆเนี่ยเพื่อจะใช้ความคิด เพื่อจะพิจารณากับปัญหาอะไรที่เราได้เจอเจออยู่ หรือมันมีเรื่องที่เราจะต้องเข้าไป ไปแก้ไขมากหน่อยนะคะ สิบดาบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของปัญหาไม่ใช่สิบดาบสิ แค่เก้า <laughs> แค่เก้าก็จะหนักพออยู่แล้วเนาะ เก้าดาบนะคะ อยู่ในตำแหน่งของปัญหาเนี่ย หมายความว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่สะสมมานานแล้ว แล้วทำให้คุณเครียดอยู่ณเวลานี้ แล้วมันยาวมาถึงณตอนนี้เลยเนี่ย มันก็เลยนี่ไงคะ ทำให้เราไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร เพราะลำพังปัญหาของเรามันก็เยอะเรื่องอยู่แล้ว บางท่านนะคะ มันมีความเครียดถึงขั้นที่นอนไม่ได้นะ นอนไม่หลับนะคะ หากท่านใดที่เป็นไมเกรนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะไปพูดในกรณีของเรื่องสุขภาพกันต่อไป เอาเป็นว่าความเครียดที่มันมีมาเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณธนูบางท่านนอนไม่ได้ นอนไม่หลับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ ยาช่วยไหม ก็ ไม่อยากให้มันเป็นถึงขั้นนั้นนะคะ เอาเป็นว่ายอมรับดีกว่าว่าในเดือนนี้ มันมีความแกว่งๆในเรื่องของอารมณ์ไปบ้างไปบ้างเนาะ แต่มองว่าถ้าเกิดว่าตั้งรับดี แล้วก็เลี่ยงในสิ่งที่เลี่ยงได้ ก็มองว่าผ่านไปได้เนาะ ผ่านไปได้นะคะ Tower เนี่ยพอเข้ามาข้างๆตัวเลยเนี่ย มันคือเหตุการณ์แบบฉับพลันค่ะ เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วน ยังไม่ได้บอกนะคะว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องไม่ดี เอาเป็นว่า คุณจะได้รับข่าวก็ได้ รับข่าวนะคะ หรือไม่ก็ไป รับรู้สิ่งที่มันทำให้มีความตกอกตกใจนิดนึง เรื่องดีก็มี เรื่องที่ต้องระวังก็มี เข้าเรื่องงานเลยค่ะ งานประจำเนาะ คุณธนูจ๋า ถ้าเกิดว่าทำงานประจำอยู่ณเวลานี้เนี่ย อย่างที่บอกเลย อารมณ์มันไม่เสถียรค่ะ มันเบื่อ มันเซ็ง โดยเฉพาะคุณธนูที่ต้องทำงานกันเป็นทีม เป็น เป็นกลุ่มเนี่ย สามถ้วยนะคะ มันคือ มันคือกลุ่มคน อาจจะไม่ใช่สามคนก็ได้ อาจจะเป็นทีมงานของเราก็ได้ พูดรวมๆแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ได้ทำงานคนเดียว แล้วทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ย คุณ คุณจะเริ่มมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะเสนออะไรใหม่ๆ เข้าไปในกลุ่มในทีม หนึ่งไม้เข้ามานะคะ มันคือไอเดีย คือความคิด คือการอยากจะเริ่มทำอะไรที่มันมีความสร้างสรรค์มากขึ้น แต่ในกลุ่มของคุณ <laughs> ในกลุ่มของคุณเขาอาจจะยังไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดของเราสักเท่าไหร่ หรือว่า คนโดยทั่วไปเขายังไม่ ไม่เห็นประโยชน์กับความคิดของเรา หรือว่าไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกัน เอาเป็นว่า งานประจำที่มีกลุ่มในเดือนนี้อาจจะต้อง ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีเนาะ ห้าดาบเข้ามาแล้วนะคะ ห้าดาบแล้วคู่กับห้าไม้ด้วยเนี่ย ก็ รอบคอบที่สุดเลย มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนแน่ๆล่ะ คือการขัดแย้งกัน คือการปะทะกัน สรุปเลยว่าหากท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ต้องดูแลอารมณ์ตัวเองให้มาก มันมีการขัดแย้งเข้ามาค่ะ เป็นการขัดขาก็ได้เนาะ คำว่าทีมเวิร์กมันจะไม่ work แล้วค่ะ ในเดือนนี้ ดูแลตัวเองเนาะ ดูแลตัวเองนะคะ บางครั้งการที่เราเก็บตัวอยู่เงียบๆแบบนี้ มันก็เป็นผลดีเหมือนกันเนาะ ที่จะได้เลี่ยงการปะทะไปได้ อันนี้คือหนึ่งในกรณีเรื่องของคนทำงานประจำ อีกหนึ่งกรณีนะคะ Tower เข้ามาแบบนี้เนี่ย ในเรื่องหน้าที่การงานของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ เปลี่ยนแบบฉับพลันทันด่วน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนงานไปเลย หรือ คุณ ยังอยู่ที่เดิมแหละ แต่อาจจะได้เปลี่ยนแผนกใหม่ๆเข้ามา เด็กไม้นะคะ มันคือการได้ทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะ แต่เป็นการเปลี่ยนที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วดูหน้าสิคะ มันเจ๊งค่ะ ไม่ได้อยากจะไป แต่เหมือนกับโดนบังคับให้ต้องไป หกดาบเข้ามานะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยเนี่ยมันเหมือนกับ เราต้องย้ายละ และการย้ายเนี่ยมันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับรูปพื้นน้ำแข็งแตก หมายความว่าตรงนี้มันอยู่ไม่ได้ละ มันต้องไป ไปในที่นี้นะคะ จะไปแบบเปลี่ยนงานไปเลยก็มีโอกาสนะ นี่เป็นการรับข่าวแบบพลิกผันเนาะ หรือไม่ก็เป็นการเปลี่ยนแบบแผนกใหม่ๆ แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนเรื่องอะไรนะคะ ขอพูดเรื่องของ อ่า เปลี่ยนแผนกก็แล้วกัน ก็วุ่นวายหน่อยนะคะ วุ่นวายหน่อยเนาะ ห้าดาบกับห้าไม้เข้ามาแบบนี้ มันต้องตั้งรับให้มาก ต้องให้เวลากับตัวเองในการเรียนรู้หน่อย อย่าเพิ่งกดดันตัวเองนะคะ เนาะ ถ้ายังอยู่ในบริษัทเดิม แต่ถ้า มันมีข่าวที่ทำให้เราไม่ได้อยู่ที่เดิมต่อไป มันก็มีโอกาสเหมือนกันเนาะ มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำที่เดิมต่อไปละ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องสอดส่องดู งานอื่นไว้บ้าง ดีไหม เผื่อจะเป็น เป็นตัวเลือกของเราในอนาคต หนึ่งไม้เข้ามาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะไปเจอเจองานใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งรับไว้หน่อยนึงเนาะนะคะ ต่อมาคนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่ก็เครียดแหละ สิบดาบ สิบดาบอีกแล้ว <laughs> เก้าดาบ แค่เก้าดาบก็จะแย่แล้วเนาะ เก้าดาบเนี่ยคือ รอจนเครียดเลยนะคะ แล้วตอนเนี้ย ก็เหมือนกับ ก็ยังนั่งรออยู่ แล้วมันเหมือนกับมันมีความทุกข์มากอะว่าเมื่อไหร่เราจะได้ข่าวเนาะพอมี Tower เข้ามานะคะ ถึงบอกเนาะว่า Tower เนี่ยอาจจะดูน่ากลัวหน่อย แต่เขาก็มีข้อดีของเขาก็คือว่าคุณอาจจะได้รับข่าวแบบเร็วเลย ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ แต่มันเป็นการเร็วที่แบบ พรุ่งนี้มะรืนนี้พร้อมสัมภาษณ์ไหมคะ ต้องรีบมานะ นี่จะประมาณนี้ตั้งรับไว้หน่อยนะคะ โอกาสที่มันจะเข้ามาแบบเริ่มต้นใหม่มันมีนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเด็กน้อยก็ตาม รองานใหม่ในเดือนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่า เขาอาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์เร็ว แล้วก็ มันต้อง มันหลายรอบอยู่นะ มันหลายรอบอยู่นะคะ ห้าดาบกับห้าไม้มันคือการแข่งขันค่ะ คือการแข่งขัน คือการสอบ คือการช่วงชิง ก็เหนื่อยมากหน่อย หลายซับ หลายซ้อน หลายขั้น หลายตอนไปบ้าง สู้ต่อนะคะ สู้ต่อเนาะ โอกาสมันพอจะมีแหละ ก็ไม่อยากให้หมดหวังในกรณีคนที่ คนที่รองานใหม่นะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะ นี่ หกดาบนะคะ มันก็คือการไปเนาะ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหว ชาริออตเข้ามาแบบนี้มันก็เหมือนกับการเดินทางเหมือนกัน ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวหรือไม่เป็นการเริ่มบริษัทใหม่ที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ ลองดูเนาะ ลองดูนะคะ รองานใหม่ผ่านไปต่อมาในกรณีพ่อค้าแม่ขายธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวนะคะ อืม ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจในเดือนนี้ ต้อง ยืดหยุ่น กับตัวเองให้มาก ยืดหยุ่นกับ <laughs> ลูกน้องให้มากนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งหัวร้อนไปเนาะ ค่อยๆไปนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เห็นไหมคะ Tower กับสิบเหรียญเนี่ย มันคือที่อยู่อาศัย เป็นเรื่องบ้านก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แง่มุมไหนก็ได้เนาะ ที่มันเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เป็นให้เช่าก็ได้ เป็นตกแต่งภายในก็ได้ เป็นการซ่อมก็ได้ อันเนี้ยอาจจะต้องยืดหยุ่นกับลูกน้องหน่อย หรือไม่ก็อาจจะต้องมีมีอะไร เขาเรียกอะไรนะ การวางแผนใหม่ นิดนึงเนาะ อสังหาไปแล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับร้านอาหารน่ะ ของกินน่ะ อันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับของกินเหมือนกันนะนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นของกิน ร้านอาหารแบบเนี้ย อืม เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยก็ได้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจในเดือนนี้นะคะ ต้องมีการปรับแผนอะไรไปนิดนึงเนาะ ยืดหยุ่นไปบ้างนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ ได้ตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะหากท่านใดที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็มีการเจรจากันก่อนหน้านี้ สามถ้วยนะคะ มีการเจรจา มีการติดต่ออะไรบางอย่าง แล้วดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีก่อนหน้านี้ แต่มี Tower เข้ามาแบบนี้นะคะ สถานการณ์อะไรมันก็พลิกผันไปได้เนาะ เอาเป็นว่าตั้งรับให้ดี แล้วก็เนี่ยสองใบเนี้ยมันเป็นใบบทสรุปอะก็จะแปลว่าอาจจะต้องต่อสู้อะไรกันไปอีกนิดนึงเนาะ อะไรที่มันจะจะได้จะได้จะได้แล้วน่ะ มันอาจจะมีคู่แข่งหรือว่ามีอะไรจะต้องเข้าไปแก้ไขอยู่บ้าง ก็รอบคอบนะคะ รอบคอบเนาะ ธุรกิจส่วนตัว แต่ถ้าเป็นธุรกิจด้านอื่นๆ ถ้าเป็นธุรกิจด้านอื่นๆ ข้อดีก็มี ข้อดีก็มีนะคะ ด้วยความที่ว่าห้าไม้เนาะ มันคือความวุ่นวาย คือความยุ่งเหยิงเนี่ย มองว่าลูกค้า ลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะก็เป็นไปได้ พอลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะ แล้วเราเรียงลำดับไม่ดี นี่ อาจจะโดนต่อว่าจากลูกค้าก็ได้นะคะ เขาอาจจะโทรมาด่าก็ได้นะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ <laughs> เขาอาจจะโทรมาด่าก็ได้ว่าส่งลูกส่งของผิด ส่งของ เอ่อ ล่าช้าประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ต่อมาในเรื่องของเงิน เรื่องของเงินนะคะ ตัวเองกุมขมับแบบนี้มันก็ ต้องวางแผนแล้วล่ะ ต้องวางแผนแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสิบเหรียญเข้ามา สิบเหรียญนะคะ มันคือการกระจาย มันคือการขยาย ถ้ามีหนี้ หนี้มันก็จะกระจาย หนี้มันก็ขยาย เพราะฉะนั้น การใช้เงินนะคะ ในเดือนนี้ต้อง เอ่อรอบคอบและรัดกุมและ ถ้ามีหนี้แล้วเรายัง จัดการอะไรไม่ได้โทรคุยก่อนไหมคะโทรคุยก่อนที่เขาจะโทรมาหาเราในเรื่องของการเร่งหนี้สินมีโอกาสนะคะที่เขาโทรมาหาเราก็ได้หรือว่าส่งจดหมายมาหาเราก็ได้ถ้าเราเป็นหนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะ หนี้เรื่อง อสังหาเนี่ยอสังหาก็ต้อง จัดการ ให้รอบคอบเนาะส่วนเรื่องเงินเรื่องอื่นก็จะมีการใช้ไปเยอะหน่อยกับอสังหาริมทรัพย์บางท่านก็อาจจะมีการต่อเติม ก็ได้หรือบางท่านซื้อบ้านก็เป็นไปได้ซื้อบ้านซื้อคอนโดได้หมดนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงิน เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หากท่านใดที่ยังอยากอยากจะได้บ้านที่อยู่ในเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ที่สวยเลยเพราะคุณมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินกับในเรื่องนี้นี้ในเรื่องนี้นี้นั้นๆ โอเค เกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้ครอบครัวนะคะจะเป็นลูกของเราบริวารของเราก็ได้เนาะน้องอาจจะได้มีการเปลี่ยนโรงเรียนหรือว่าได้มีการ เรียนพิเศษบางอย่างเพิ่มขึ้นทำให้คุณจะต้องเสียสตุ้งสตังค์มากหน่อยมากหน่อยก็รอบคอบไว้นิดนึงเนาะ เรื่องเงินส่วนเรื่องโชคลาภหรอโชคลาภไม่สวยเท่าไหร่นะคะก็ยังไม่อยากให้จริงจัง <laughs> ในเรื่องของการเสี่ยงเรื่องเงินเท่าไหร่เนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้ให้เสี่ยงแล้วก็ไม่อยากให้ ให้ใครยืมด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณให้เขายืมในเดือนนี้นะคะโอกาสที่คุณจะไปขอเขาทวงเขาเนี่ย เขาจะไม่เพียงไม่ให้เขาจะด่ากลับมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่อยากให้เสียเพื่อนเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหาโดยที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปมีปัญหาด้วยแหละเพราะว่าเดือนนี้มันหัวร้อนมากๆเลยก็อาจจะมีการขัดแย้ง บางอย่างกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนะคะใครมายืมณ เดือนนี้ก็ต้อง นิดนึง <laughs> นิดนึงเนาะ พิจารณาให้มากหน่อยนะคะ ต่อมาเรื่องเงินไปแล้วเนาะโชคลาภก็ไม่เห็นนะคะ เอ่อ ขอย้อนกลับไปเรื่องงานนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนาะด้วยความที่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเรื่องกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนร่วมงานก็ได้ทีมงานของเราก็ได้ทำให้เรามีความเบื่อหน่ายหรือไม่ก็มีการขัดแย้งอะไรกันบางอย่างเนี่ย มันมีอีกกรณีหนึ่งกลับกันเลยกลับกันเลยนะคะถ้าจะสังเกตในไพ่ตัวตนเนาะมันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะดื้อก็มีก็เป็นไปได้นะดื้อแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยฟัง คนรอบข้างเท่าไหร่ เห็นไหมคะ มีคนหยิบยื่นอะไรบางอย่างมาให้ แล้วมันเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดี อาจจะเป็นโอกาสก็ได้ หรือเป็นคำแนะนำอะไรบางอย่างก็ได้ แต่คุณธนูเป็นคนธาตุไฟเนาะ ก็จะมีความดื้อ มีความรั้น ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ อยากให้คุณฟังนิดนึงเนาะ อันนี้มันเป็นกรณีกลับกันนะคะ อยากให้คุณฟังนิดนึงว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นมาให้เนี่ย มัน มันดีไหม ถ้ามันดีแล้วคุณเลือกที่จะไม่สนใจเนี่ย ก็จะพลาดโอกาสได้นะ เสียดายนะคะ เสียดายฟังก่อนก็ได้ ถ้ามันไม่ดีค่อยปัดทิ้งไป ก็ยังไม่สายนะคะ ต่อมาเข้าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ในกรณีที่มีคู่แล้วหรือไม่ก็ คบกันแล้ว คบกันแล้วเนี่ย ในเดือนนี้พอมี Tower เข้ามานะคะ แล้วก็ มีเรื่องของความขัดแย้งหัวร้อนอะไรแบบนี้ ต้องรอบคอบและต้อง เหมือนกับ อืม ใช้สติในการพูดคุยให้มาก ใช้สติในการกลั่นกรองคำพูดทุกๆคำพูดให้มากนะคะ มัน อาจจะมีเหตุการณ์ที่ ปะทะกันในเดือนนี้ก็จะปะทะกันกันค่อนข้างแรงอีกอย่างหนึ่งนะคะ หากคุณธนูท่านใดไปรับรู้ข่าวสารนี่เห็นไหมคะ เป็นการรับรู้ข่าวสารที่มันเกี่ยวข้องกับคู่ของเรา คนที่เราคบอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราได้ยินข่าวมาก็ได้ หนึ่ง อย่าเพิ่งหูเบา เอาง่ายๆ อย่าเพิ่งหูเบานะคะ ให้สอบถามให้รู้แน่แท้ก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรแล้วค่อย ทะเลาะกันก็ยังไม่สาย เอาเป็นว่าถ้าคุณได้รับข่าวอะไรมาจริงหรือไม่อย่าเพิ่งหัวร้อน ก็คุยกันให้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยค่อยค่อยปรับความเข้าใจกัน เอาเป็นว่าดูแลเรื่องอารมณ์หน่อย หรือคนที่มีคู่แล้วอยากจะมีลูกนะคะ ในเดือนนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ เพราะว่าสิบเหรียญเนี่ยมันคือการขยับขยาย คือการเพิ่มจำนวนขึ้น มีลูกได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้ หรือบางคนก็มีคนเข้ามาขอพักอาศัยด้วยก็ได้ น้องๆสัตว์เลี้ยงก็ได้เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกัน ถ้าอยากมีลูกมีได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ แล้วมาเร็วซะด้วยซ้ำนะ <laughs> ถ้ามานี่มาเร็วเลยเนาะ คนที่มีคู่ตัดไปนะคะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าระวังเรื่องของอารมณ์หน่อย ถ้าได้ทราบข่าวอะไรมา ต่อมาในกรณีของคนโสด กรณีของคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาไหมมีนะ เด็กไม้เข้ามาแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะ ที่ ที่เหมือนกับพอเข้ามาแล้วเขาเข้ามาชาร์จเร็วๆเลยนะธาตุไฟ ธาตุไฟคือเขาให้ความสนใจเราเร็ว แล้วก็คุณอาจจะเนี่ย ใส่หูฟังอยู่ อาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ก็ก็ไม่เป็นไรถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีค่ะก็มีอยู่เนาะ คือคุณอาจจะเครียดเรื่องอื่นอยู่แล้วก็เลยดูเหมือนจะไม่ค่อยใส่ใจ อะไรรอบข้างสักเท่าไหร่แต่บางครั้ง มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสหรือว่าพลาดสิ่งดีๆไปก็ได้นะฟังไว้ก่อนก็ดีนะคะ <laughs> เอาเป็นว่ามันมีคนเข้ามาแหละมันมีคนเข้ามาก็มองว่าไม่ได้เสียหายถ้ามีคนเข้ามาแล้วคุณจะเปิดใจรับเขาเข้ามาคุยกันได้นะคะเนี่ยสิบเหรียญเนี่ยมันคือการเพิ่มจำนวนคนถ้าหนึ่งในนั้นจะเป็นการรวมว่าเราได้เรียนรู้ใครใหม่ๆก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันเนาะต่อมาในกรณีของ คนที่อำนาจสุขภาพละ สุขภาพนะคะในเดือนนี้มองว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยเครียด เครียดแหละเก้าดาบเก้าดาบอย่างที่บอกเลยนะคะว่าหนึ่งอาจจะมีอาการที่นอนไม่ค่อยได้ เครียดวิตกกังวล ปัญหาเก่าๆเดิมๆแล้วมันจะเป็นความเครียดเครียดแบบสะสมก็ได้นะทำให้คุณนอนนอน นอนน้อยนอนไม่ค่อยได้และอาจจะต้องใช้ ตัวช่วยอื่น ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมันอาจจะเป็น ทำให้เราติดในระยะยาวก็เป็นไปได้สองนะคะหากท่านใดที่เป็นไมเกรนมาก่อนในเดือนนี้อาจจะมีความอาจจะกลับมานิดนึงก็ได้ เข้าใจนะคะยอมรับก่อนยอมรับว่าณเวลานี้เรามีปัญหาอะไรถ้าเรายอมรับแล้วเราเข้าใจค่อยๆหาทางแก้เนี่ย มองว่ายังไงมันก็ผ่านนะคะยังไงมันก็ผ่านไปได้แหละทนมาได้ตั้งนานเนาะ <laughs> อีกหน่อยนึงนะคะไมเกรนนะคะต้องระวังให้ดีถ้าคุณเคยมีปัญหานี่อยู่แล้วต่อมาในเรื่องของ ช่องท้องช่องท้องนะคะอาจจะเป็นแถวแถวกระเพาะอาหารก็ได้แต่ก็ดูเหมือนไม่ได้ใหญ่โตเท่าไหร่อาจจะเป็น กรดไหลย้อนก็ได้นะคะท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทานอาหารไม่ตรงเวลาก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่จะต้องระวังในเดือนนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือสายตา สายตานะคะหากท่านใดที่ทำงานประจำแล้วก็นั่งจ้องหน้าจอคอมนานๆในสายตาก็มีประเด็นเหมือนกันเนาะตาแสบตาแห้งเจ็บตาแพ้อะไรบางอย่างอันนี้ก็ระวังแต่มองว่าไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตมากนะแค่ รำคาญน่ะคุณจะรำคาญมากเป็นพิเศษในเดือนนี้หัวร้อนมากเป็นพิเศษ แล้วก็ ร่างกายต้องการการปะทะ ไม่ได้เป็นผลดีเลยนะคะ อย่าไปปะทะกับใครเนาะ โอ้ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวให้จบเรื่องสุขภาพก่อน เรื่องสุขภาพจะมีประมาณนี้ เรื่องอื่นก็ยังไม่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เนาะ บางท่านอาจจะต้องมีการซ่อมบ้านก็ได้ ซ่อมบ้านถ้าเกิดว่า ไม่ได้ซื้อบ้านเนาะ นี่ Tower เข้ามานะคะ อาจจะต้องซ่อมบ้าน อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง คนที่มีบ้านเช่า สมมุติว่ามีบ้านเช่า ไม่ต้องสมมุติอะ <laughs> ถ้าคุณมีบ้านเช่า เป็นคอนโดให้เช่าก็ได้ ก็ระวังเรื่องเงินไว้หน่อยนะคะ ต้องดูแลลูกค้านิดนึงว่า เขา คือรอบคอบเขาหน่อยก็ได้นี่ เขาอาจจะทำของอะไรเราเสีย หรือว่าอยู่ๆเขาก็หนีไปโดยที่ไม่ได้จ่ายค่าเช่าเรา ก็นิดนึงเนาะ ต้องรอบคอบเอาไว้นะคะ สุขภาพไปแล้วเนาะ เรื่องที่อยู่อาศัยอะไร หรือไม่ก็อาจจะเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรามีการพังเสียหาย ก็รีบซ่อมนะคะ ก็ความร้อนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ดูแล รอบคอบ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มีความเครียดมากไปกว่าเดิม แต่เจตนาคือ อยากให้อยากให้มีประโยชน์ในการ ทำคลิปในครั้งนี้ค่ะ เอาไประวัง เอาไปรอบคอบ ยังไงทุกๆท่าน พื้นดวงไม่เหมือนกัน เจอหนักบ้าง น้อยบ้าง ก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ ไม่อยากให้เครียดมากนะคะ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วย ต่อมาเมื่อกี้จะพูดอะไรเนาะ ลืมไปเลย <laughs> คืออาจจะเป็นอ้อธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวที่ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เอ๊ะ ธุรกิจส่วนตัวน่าจะบอกไปแล้วเนาะ อสังหาริมทรัพย์ โอ้ อีกอย่างหนึ่ง ธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถ เรื่องรถก็ได้ เรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ในเดือนนี้มันอาจจะไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะมีการติดติดขัดขัดไปบ้างไปบ้าง อยากจะให้ เหมือนกับทำโปรโมชั่นก็ได้นะคะ หรือไม่ก็โฆษณาให้บ่อยนิดนึง อ่ะ เท่านี้แหละที่จะบอก เดี๋ยวลืม <laughs> น่าจะครบทุกๆประเด็นแล้วนะคะ ในเดือนนี้ สิ่งเดียวที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นั่นแหละ แล้วก็เรื่องงานที่มันจะมีอะไรพลิกผันแบบ เอ่อเร็วไปบ้าง เร็วไปบ้างนะคะ แล้วก็กลุ่มเพื่อน กลุ่มคนร่วมงานประมาณนี้เนาะ ก็จับไพ่เสริมนะคะ ดูซิว่ามี อะไรที่จะต้องเพิ่มเติมให้กับคุณธนูในเดือนกันยายนนี้หรือเปล่า แกว่งๆไปบ้างนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะ เพราะว่าราหูที่เล็งคุณธนูที่ทับอยู่ ทับอยู่ราศีมิถุนน่ะกำลังจะออกไปก็เลย นิดนึงเนาะเรื่องของอารมณ์มาค่ะ แต่เดี๋ยวก็จะออกไปแล้วนะคะ ก็จะไม่เล็งคุณธนูและ ขอพูดเรื่องนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลย เห็นไหมคะนี่ คือความร้อนค่ะ พอรู้อะไรมา เราก็อยากจะไปแก้ไขมันเลย อยากจะไปจัดการมันให้แบบทันท่วงทีเลย ยังไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าฟังก่อน ฟังว่าสิ่งที่เราได้รับรู้มาเนี่ย มันจริงเท็จแค่ไหน แล้วก็ค่อยจัดการมันก็ยังไม่สาย อารมณ์ล้วนๆเลยเนี่ย พร้อมฟันเหลือเกิน คือพร้อมบวก <laughs> ร่างกายต้องการการปะทะเหลือเกิน ต่อมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของงานละ งานที่ งานที่เราทำเป็นประจำอะ งานประจำก็ได้ เป็นงานที่เราทำอยู่ณเวลานี้ มันมีความเบื่ออย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ มันมีความเบื่อแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของคนที่เป็นหัวหน้างานเราก็ได้ หัวหน้างานเราก็ได้ หรือไม่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าเนี่ยเขาคอยจับตามองเราอยู่ พอจับตามองมากๆเกินไปมันเกิดอาการเซ็งนี่เบื่อ <laughs> เซ็งเบื่อหรือไม่ก็เป็นการได้ทำอะไรใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเราไม่เคยทำมาก่อนอย่างเด็กไม้แบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีคนดูแลใกล้ชิดหน่อยแต่เราไม่ค่อยชอบไง เพราะว่าอารมณ์เรามันไม่ค่อยเสถียรในเดือนนี้ก็ต้องนิดนึงควบคุมหน่อยนะคะต่อมาไพ่ใบนี้นะคะในความหมายเนี่ยจะแปลว่าเรารู้สึกผิด เรารู้สึกผิดกับสิ่งที่มันมันผ่านไปแล้วอ่ะ มันผ่านไปแล้วแล้วมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ แต่ตัวคุณยังฟรีซตัวเอง อยู่กับปัญหาเก่าๆเดิมๆอยู่เลย ยังเอามาทุกข์มาเครียดอยู่เลย มองว่าอาจจะเป็นความเครียดสะสมเหมือนกับเก้าดาบแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะคือไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวด้วยก็ได้นะเนี่ย คุณอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวแล้วมันมันผ่านมาแล้วล่ะ แต่มันยังวางไม่ได้ หรือคุณรู้สึกผิดอะไรบางอย่าง ไม่รู้สึกผิดก็ก็รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่มาจากในครอบครัว ครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวทั้งครอบครัวเราจริงๆก็ได้ หรือว่าเป็นครอบครัวของของของคู่ของเราก็ได้นะคะอันนี้เกี่ยวหมดเนาะ เกี่ยวหมด เราก็เนี่ยยังมานั่งเสียอกเสียใจอะไรอยู่ เห็นประโยชน์ไหมคะกับสิ่งที่เรายังเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มันไม่ได้มีประโยชน์เลยค่ะ มันเป็นการทำร้ายตัวเองซ้ำๆซ้ำๆซะด้วยซ้ำไป ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขายืนเขาเป็นเหมือนกับ ตัวเขาเป็นเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งไปแล้ว นั่นคือการฟรีซตัวเอง มันออกมาจากปัญหานี้ไม่ได้ ไม่ควรเนาะ ไม่ควรนะคะเอ่อ เดินไปข้างหน้าดีกว่า เอาความหลังเก็บมาเป็นบทเรียนดีกว่า ดีกว่าที่เราจะไปจมปลักอยู่กับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว แล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ มองไปข้างหน้าเนาะ อะไรข้างหน้าสวยๆดีๆอีกเยอะเลยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคไปบ้างแหละ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในชีวิตนะคะ มันไม่ได้โดนคนเดียว มันโดนกันทุกคนนั่นแหละค่ะ ในชีวิตของมนุษย์ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็หวังเหลือเกินว่าในคลิปนี้ พอจะเป็นประโยชน์กับคุณธนูได้บ้าง เอาไปปรับใช้ เอาไปเลี่ยงเอาเนาะ ปัญหาไหนที่มันเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ปัญหาไหนที่มันเลี่ยงไม่ได้ก็เผชิญหน้าแบบมีสติ ที่ไม่หัวร้อน ที่ไม่พร้อมปะทะนะคะ ก็โดยภาพรวมจะมีประมาณนี้เนาะ ดวงนะคะ ไม่สามารถจะควบคุมชีวิตเราได้ทั้งชีวิต ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นผู้ตัดสินใจ ตัวเราเองนี่แหละเป็นผู้เลือก แล้วทุกอย่างมันก็เป็นผลจากที่เราเลือกทั้งนั้นแหละ สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ